สวัสดีครับ วันนี้เรามาตีกันที่ Carramar Golf Course นะครับ ก็เริ่มกันที่หลุมหนึ่งนะฮะเป็นหลุมพาร์สี่สั้นนะฮะ ก็อันนี้เป็นหลุมเรียกว่าเรียกน้ำย่อยฮะ ยังไม่ได้ยากอะไรก็ตีไปตรงๆ ช็อตสองก็จะเหลืออยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบหลา หลุมสองก็จะเริ่มยากขึ้นมานะฮะ เป็นพาร์ห้า ก็ dogleg ขวา ต้องตีไปวางที่มุมตรงข้างหน้านี้ฮะที่เห็นอยู่ ถ้าเลยก็มีโอกาสเข้าป่าได้ ถ้าออกขวาก็เข้าป่าก็จะแก้ค่อนข้างยากฮะ ก็ต้องวางแม่นๆฮะหลุมนี้ ครับผมก็ใช้ driver ตีออกไปนะฮะวาง นี่มาเป็นเพื่อนชาวเวียดนามนะฮะ วันนี้ก็รู้สึกจะโดนต้นไม้ไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ตีช็อตสองมา ก็ค่อนข้างดีนะ ก็ approach ไปสาม on
Oh, well done. What you got?
อันนี้เพื่อนวันพัดรู้สึกจะพาร์หรือโบกี้ไม่แน่ใจ หลุมถัด มาหลุมที่สามพาร์สี่
I think it's there. That's the blue, the blue mark there. Oh no no no! They move here.
ก็วันนี้เขาเเลื่อน tee off นะครับ มาอยู่สั้นกว่าปกติ เพราะว่าไม่แน่ใจว่า renovate หรืออะไรสักอย่างหลุมนี้เป็น
Nice.
พาร์สี่ค่อนข้างยากฮะต้องตีมาวาง ช็อตสองก็เหลือประมาณร้อยสี่สิบหลานะฮะลูกนี้ไม่ดีนะฮะ draw ออกซ้าย ตกกรีนไปนะเมื่อกี้นี่เป็นสภาพกรีนค่อนข้างเล็กแล้วแคบ หลุมถัดมาเป็นหลุมที่สี่พาร์สามนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะตรงๆ แต่ก็จะมีทรายดักอยู่ด้านซ้าย แล้วก็กรีนก็ค่อนข้างยากก็ลูกนี้เตียวไปดีฮะ on คนนี้ก็รู้สึกจะ on เหมือนกัน ครับก็สนามนี้ก็เป็นสนามค่อนข้างยากครับถัดมาเป็นหลุมที่ห้าพาร์สี่นะฮะ เป็นหลุมรู้สึกจะ index หนึ่งเลยฮะ หลุมนี้ยากยากยากที่สุด เพราะว่าค่อนข้างไกลมากฮะ ก็ มาดู ก่อนจะตีนะฮะเราก็ หาตำแหน่งวางลูกที่ ในพื้นที่เรียบที่สุดเท่าที่จะหาได้นะฮะบนทีออฟ ก็ ลอง routine นะฮะหนึ่งหนึ่งช็อต routine เช็ค alignment แล้วก็เข้าไปตีลูกครับ ก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะจะได้ยินเสียงนกเสียงกาตลอดเวลาที่นี่ ลูกนี้ตีออกไปค่อนข้างดีครับ อันนี้เพื่อนนะ ก็รู้สึกจะเป็นช็อต สามของเขาแล้วนะช็อตนี้ อันนี้เป็นสภาพกรีน ก็จะมีบังเกอร์ดักอยู่ข้างหลังนะถ้าตีทะลุมา เมื่อกี้ก็ตีมา on ก็มีโอกาส save รู้สึกจะพา เพราะว่าสาม on แล้ว กรีนค่อนข้างเร็วฮะวันนี้เร็วมาก ก็นี้จะเป็น save bogey แล้วนะฮะช็อตนี้ ก็ได้โบกี้ไป หลุมหกเป็นหลุมพาสามค่อนข้างไกลมาก วันนี้ ระยะนี้น่าจะอยู่ที่สองร้อย ยี่สิบเกือบเกือบสองร้อยยี่สิบหลา ก็ใช้เหล็กสี่ตีไป ก็โดนดีฮะแต่ รู้สึกจะสั้นไม่ถึงกรีนฮะ นี่ก็ดีเหมือนกัน ก็คนนี้เพิ่งจะเล่นมา ประมาณปีเดียวนะฮะแต่ว่าเรียนมาค่อนข้างจะ มี basic ค่อนข้างดีมากครับ อันนี้ชิปไป on นี่ก็ใช้ห้าสิบแปดองศา ชิปไป on ค่อนข้างดีฮะมีลุ้น แต่รู้สึกจะได้โบกี้ไปครับเมื่อกี้ หลุมถัดมาเป็นหลุมพาสี่สั้นนะฮะแต่ ค่อนข้างยากก็คือเป็น dogleg ซ้าย ก็มีสองทางเลือกฮะถ้าเป็นคนตีไกลหน่อย สองร้อย เจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบหลาเนี่ยก็จะ อาจจะชาร์จธงได้ แต่เมื่อกี้ผมแค่ตีมาวางนะฮะ เพราะปลอดภัยกว่า ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ เหลือตีเข้าธงอีก ประมาณร้อย ยี่สิบ ร้อยสามสิบ ก็โดนดีฮะนี่ไป on มีโอกาสลุ้นเบอร์ดี้ ก็ นี่ เซฟจากบังเกอร์ ไม่เลวฮะลูกนี้ ขึ้นไป นี่เบอร์ดี้พัต ก็ลายดีแต่ ขาดน้ำหนักไปนิดหนึ่ง หลุมที่แปดเป็นหลุมพาห้านะฮะหลุมนี้ ตีลงเนินไป ช็อตสองก็จะตีขึ้นเนิน ค่อนข้างไกลอยู่นะหลุมนี้
Good, good.
ก็ ตีไป วางนะฮะ นี่เป็น ตำแหน่งช็อตสองนะก็ตีขึ้นเนินไปก็ต้องระวังทราย ขวามือข้างหน้านะฮะก็ น่าจะใช้การตีวางเมื่อกี้ก็ตีมาวาง ช็อตสาม ตีขึ้นไป ครับมาที่หลุมที่เก้าเป็นหลุมพาสี่ ทีออฟก็จะอยู่ข้างบนนู้นนะฮะ ก็ หลุมนี้ก็ต้องตีไปวางที่มุมที่หน้าสองคนนั้นเดินอยู่ เป็นหลุมยากอีกหลุมหนึ่งฮะหลุมนี้ไกล ก็เมื่อกี้ตีมา วาง ตำแหน่งเรียกว่าดีตรงนี้เรียกว่าดีมาก แต่ก็ระยะก็ยังเหลืออีกเยอะพอสมควรประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหลานะจากนี้ไป ก็ ใช้เลขห้าตีไป
Thailand. Yeah. You?
เจอ
Oh, okay. Oh, yeah, yeah, yeah. Good course, yeah, in Thailand.
เจอ ไม่ได้รู้จักฮะ
Oh, nice.
คนโลคอลแถวนี้ฮะก็ทักทาย เป็นหลุมที่สิบนะฮะหลุมนี้เป็นหลุมพาสี่
Oh.
เพื่อนนะ ก็ต้องตี วางด้านขวาเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ก็ค่อนข้างแคบ นี่เป็นกรีนนะฮะเมื่อกี้ตีขึ้นมาก็สองออนมีโอกาสทำเบอร์ดี้ได้ หลุมถัดมาเป็นหลุม สิบเอ็ดพาสามนะฮะนี่ก็ตีลงเนิน ก็หลุมนี้เรียกว่ายากถ้าเกิด พลาดจากกรีนเนี่ยมีโอกาสโบกี้ได้ง่ายๆ เมื่อกี้ก็เสียโบกี้ไปหนึ่ง หลุมสิบสองเป็นหลุมพาสี่ ก็หลุมนี้เป็นหลุมยากอีกหลุมนึงฮะ ต้องตีวางขวา เพราะทรายข้างซ้ายมือเนี่ย ดักอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นยาวมากๆนะตรงนี้ทราย แล้วก็มีทรายตลอดฮะไปจนถึงกรีน ก็จะเห็นได้ว่ากรีนเล็กมากๆ เมื่อกี้โชคดีฮะช็อตสองหลบทรายมาได้ แล้วก็มีโอกาสเบอร์ดี้อีกครั้ง หลุมสิบสามพาสี่นะฮะหลุมนี้ค่อนข้างยาวอีกหลุมฮะ เป็นพาสี่ ก็นี่ฮะต้องตีมาวาง เมื่อกี้ตีมาไม่ค่อยได้ระยะ ช็อตสองเหลืออีกเกินสองร้อยหลา อันนี้เพื่อนตีไปโอเคฮะ ก็เมื่อกี้ตีมาสั้นนะฮะ ก็ถัดมาเป็นหลุมพาห้านะฮะ หลุมที่สิบสี่ หลุมนี้ไม่ยากครับ แต่ก็ต้องตีเนี่ยฮะ วางไปทางซ้ายมือนิดหน่อย เพื่อจะหลบต้นไม้ทางขวามือนะฮะ ก็ตีไปลูกนี้ดีฮะ ช็อตสอง ช็อตสาม มา on ก็ได้เบอร์ดี้ไปฮะเมื่อกี้ หลุมถัดมาเป็นหลุมพาสี่ฮะ นี่ตีมาเมื่อกี้ระยะทรายพอดี หลุมสิบหกเป็นหลุมพาสาม สั้นนะฮะ หลุมนี้แต่ค่อนข้างยากมากก็คือกรีนจะเล็ก แล้วก็มีทรายดักอยู่ข้างหน้า ที่ไปดีฮะ แต่ลูกออกซ้ายนิดหน่อยก็ตกตกกรีนครับ ก็ต้อง pitch pitch shot แก้สั้นๆออกไปนะฮะ ตรงนี้ค่อนข้างยาก แต่ก็เซฟพาได้ไปครับเมื่อกี้ มาที่หลุมสิบเจ็ด เป็นหลุมพาสี่ ตีลงเนินไป ช็อตสองก็จะตีขึ้นเนิน หลุมนี้ก็ต้องตีช็อตแรกให้ได้ระยะนะฮะ ต้องวางซ้ายเพื่อจะหลบต้นไม้ แล้วก็ช็อต approach ก็จะไม่ไกลมาก แต่ก็ขึ้นเนินค่อนข้างยาก ก็เมื่อกี้ตีมาสอง on มีโอกาสได้เบอร์ดี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นเบอร์ดี้ดูง่ายๆฮะ แต่ก็พลาดไปน่าเสียดายมาก ก็โชคดีฮะ ยังเซฟพาได้อยู่ เป็นหลุมสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็หลุมนี้จะเป็นหลุมพาห้า ก็ต้องตี ลงเนิน หลุมนี้ค่อนข้างไกลนะฮะ ก็ต้องตีวาง ระหว่างต้นไม้ซ้ายกับซ้ายขวา นี่เมื่อกี้ตีช็อตสองมาแล้วนะฮะ ก็มาตกทราย เหลือระยะอีกไม่มาก แต่ ทรายค่อนข้างสูงก็ ต้องพยายามยกแล้วก็ ยืนก็ค่อนข้างยากนิดหน่อยฮะ อันนี้ใช้ ห้าสิบองศา ก็โดนไม่ดีฮะ สั้นไปสั้น ก็ต้อง อีกชิปหนึ่ง ก็โอเคฮะ สี่ออนมีสิทธิ์ลุ้นเซฟพา พัดลงเนิน ก็ ลูกวิ่งฮะ นี่โบกี้ละ ก็พลาดโบกี้ไปฮะ เสียดับเบิลไปหนึ่ง